เฮ้ยพอทวีดิ เฮ้ยดาวแชทดิ อีกรอบ
รวมบ้านใช่ไหม
รวมเลย
ใช่ป่ะพี่บอล
อยากบุกเปล่า
อยากพี่แต่คนเรามีน้อย
BG
ไม่เป็นไร BG น้อยพี่พรใช่ไหมพี่
บุกเปล่า
น้อยอีกแล้วเหรอน้อง
บุกเปล่าพี่ BG ว่าไง
มีกี่คนเราอะ
ไม่พี่โทพี่คนน้อยแต่ใจถึงอะ ยืนเฝ้าอยู่บ้านแหละดีละ
ไม่ติด เฮียเข้าบ้านดีกว่า
ไม่เห็นตัวไอ้ไก่
เห็นยังพี่นก
เราบ้านด้วยพี่เราบ้านด้วย
เอ้ยขอเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเล่นด้วย
เห็นยังพี่นก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
BG ไม่เข้ามาตีเราหรอกผมเชื่อ
ใช่เขาไม่มาหรอก
แต่อยู่ที่เราจะไปตีเขาหรือเปล่า ถ้าไม่ตีตรงนี้ก็ไม่ตีไปอื่นนะตีคนอื่นนะงั้นอะ โอ้โหเราเยอะจัดอะ
เรามีระเบิดป่ะพี่
มีน้อง
ระเบิดอะมีอยู่ที่ว่าอยากไปหรือเปล่า
ใช่ แต่พี่ว่า BG น่ามีเกือบ10 20
เก็บคนละสองไงเก็บคนละ
คนละสองได้อยู่นะ
เก็บคนละสี่ตัวได้อยู่พี่เชื่อพี่พรเก็บคนละสี่ตัวไหวอยู่
ก็ไม่ได้แย่นะ
ก็ไม่แย่พี่แต่อยู่บ้านดีกว่า
แต่อยู่บ้าน
รวมจังหวะล้มด้วยโดนปืนยิงล้มด้วย น่าจะนานอยู่
เฮ้ยมีเนี่ยปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
6 คนเนี่ยเอาเปล่า
คนน้อยแต่ใจถึงนะบุกเลย
เอาเปล่าไง BG
เฮียนี่
ไม่แล้วไอเนี่ยแล้วใครเก็บ airdrop บ้านนะ
บ้านเรามีใครอยู่ไหมเนี่ยไอ้เฮียมีแค่นี้วะ
มีเยอะมีเยอะพี่รอบดึกอ่ะมีเยอะ
ความสนุกมันอยู่ที่เราอยู่แล้วพี่ อยู่ที่เราจะเลือกหา
ตกมาเลย เสร็จโจรเก็บละ
ถ้าไป
อะไรอ่ะ
ถ้าไปก็จะวางแผนให้ดีเด้อ
เห็นเวลาปะยังไม่เห็นเวลาเลยพี่
ไม่เวลาวะ เมื่อกี้แม่งตอนตกพี่กดเก็บได้เลยถ้ากดยอมอะ
อ้าวไม่มีเวลา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว160 วิ ยังไง
160 วิพี่
ไปแล้วกัน
ใครจะเป็นคนเก็บอ่ะ
ผมเอง
ยังไงพี่
ยังไงอ่ะ
ปะไปปะ
ถูกปะล่ะ
กูดูท่าที่ประตูคันเดียวน่าจะพอเนี่ยรถเราเนี่ย
ไปไหม
ไปได้
ไปดิเฮียไปดิ
แต่หมายถึงว่าใครจะเก็บกล่อง
ต้องรีบไปนะอยู่ไกลนะ
ไปเลย
ไปดิ
เฮ้ยลูกท้ายแล้ว
เฮ้ยรอแป๊บนึงเพื่อน
เฮีย เราเลี้ยงกันไหนอะพี่
มันเข้ามาเบิก
เราเลี้ยง
แล้วมันก็ล็อก
ใส่นีออนแล้วกัน
พี่เราเลี้ยงกูอยู่ไหนวะนะ
ไปแล้วมั้ง
ไปเลย
พี่เราเลี้ยงพี่ไม่ไปหรอ
ไปเลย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 
ไปบ้าน BG ไปดิปะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยมีรถบ้างปะ
ไอ้เหี้ยคือแบบว่ามันลูกท้ายนะ ไม่ไปก็ไม่ได้นะ
คือยังไงลูกท้ายของวันนี้เหรอ
ลูกท้ายของวันนี้แล้ววีคนี้แล้วที่เราเจอเขาอะ วันนี้วันอาทิตย์แล้วครับ เที่ยงคืนก็วันจันทร์แล้ว
นึกว่าจะอยู่ถึงอาทิตย์หน้า
ไม่ใช่ไม่ถึงครับวันพุธก็จับใหม่แล้ว
นึกว่า
จับใหม่ทุกวันพุธ
เพราะว่ามันจับใหม่วันพุธไง
ใช่จับใหม่ทุกวันพุธ
หมายถึงว่ามันเพิ่งจับคู่ไง
ไม่เอาเพิ่งจับคู่มาเริ่มตอนนี้แต่เขานะเขาบอกว่านับไปเลย
อ๋อ
ก็เดี๋ยวผมอยากดูกากินังกับ BC มากกว่า
แรกๆไม่รู้จะดูเชิงกันหรือเปล่าต่างคนต่างไม่บุก
โอ้ยถ้าคนจะเอาอ่ะไม่ดูเชิงหรอกผมบอกให้
NTR แม่งปลดโปรเทคให้เลยอ่ะ เฮีย
ผมว่า NTR บุกกากินัง
ใครบุกนะ
ไม่ใช่ BC ดิกากินัง
เออ BC เออ BC บุก เฮ้ย ผมว่า BC บุกถูกแล้วถูก
ทีมอยู่ใกล้บ้านกัน
อาทิตย์หน้าขอให้จับเจอกากีนังอาทิตย์หน้าขอให้จับเจอกากีนัง อาทิตย์หน้าขอให้จับเจอกากีนัง
ต้องเป็นน้ำโมเลยนะสามจบเชียว
เออพี่นุกพี่ทำไมเขาต้องสามจบอ่ะสี่จบไม่ได้อะ ทำไมต้องเป็นสามอ่ะถามพี่อ่ะ
เออ
ไอ้กิวโดนด่าพี่เอ้ยไม่ใช่กิวเชี่ยไอ้กาย
หาเรื่องโดนด่าแท้
อ้าวก็อยากรู้ทำไมถึงเป็นสาม
ได้ใช่ไรอ่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนกันครับทองหยิบ บ้านบีจี
เออผมบอกเลย
ดูบ้านพีจีบอกเลย
เล่นหนุก
โอ้โห
อื้อหือ
เท่ากันเท่ากันโอ้โห
ไม่ใช่
อ๋อ
คนละหลัง
เฮ้ยเท่ากันพี่
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เว้ย
เฮ้ย
เชี่ย
นั่นเลยจุดระเบิดเลยระเบิดเลยโทนี่เดี๋ยวไม่ทันระเบิดเลยต้องระเบิดเลย
พี่ในบ้านมันตึมเลย
โอ้โหยังในบ้านบึ้มเลยพี่
ใช่หรอ
เออเมื่อกี้ผมเห็นทะลุกระจก
มาแล้ว
มาแล้ว
โทนี่ลองโดน
เดี๋ยวเราแล้ว
ไอ้ดื้อ
นะสภาเล่นด้วยนะ
แนวหน้า
ซ้ำๆไป
แนวหน้านะ
ไอ้ดื้อกันไอ้ดื้อกัน
หน้าบ้านหน้าบ้านเขาจะระเบิดบ้าน
ไอ้นี่ตายไอ้นี่ตายเข้ามา
บ้าเข้ามาบ้าตัวตันบ้าตัวตัน
จะเอามาชีมาฟันหลัง
ล็อบ
มันดังมากนะมันดังจัดเลย
เสียงปืนดังป้อง
ระเบิดดังกว่า
20 โลของ BG อยู่คันนึง
เขาเก็บแล้วป่ะมันเสียงเก็บแล้วเลย
มีเวลามีเวลาเยอะเวลาเยอะ
3 นาทีน้อง3 นาทีเก็บไว้3 นาที
เดี๋ยวหาปืนคมๆอ่ะหาปืนคมๆยิง
เอ้ยทะลุนะ
ข้างบนข้างบนมีนะ
ต้องทะลุต้องทะลุนะ
ทะลุทะลุ
แปะยังอ่ะ
ผมเห็นประตูเปิดเว้ย
เดี๋ยวกูไม้แนวหน้าให้แล้วกัน
มันล็อกไว้
บ้าเลยพี่นุ๊กไปบ้าเลย
เออรอระเบิดก่อนสิ
ระเบิดได้ยังอ่ะ
แปะแล้ว
เอา
ไป
เสียงปืนดังป้องลุย
ไปพี่นุ๊กบ้าบ้าเลย
ไอ้เหี้ยกูล่วงก่อนแล้ว
เล่นชิดขวาเล่นชิดขวา
เล่นขวาหน่อยขวาหน่อย
เล่นชิดขวา
ปืนอยู่ขวาเล่นปืน
ไม่หนึ่งไม่หนึ่งเพื่อนไม่หนึ่งเพื่อนกูไปแล้ว
บีจีสู้เท้าซ้ายชนะ
หนึ่ง
ทะลุมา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 ได้ไหมเพื่อนทะลุมาเก็บตายค่อยๆเล่นครับอันนี้
เก็บตายแล้วตัวเก็บตายแล้วกูฆ่าตัวเก็บให้แล้ว
โอ้ยเจ็บเนี่ยเจ็บอยู่เนี่ย
ทะลุมาหน่อย
โอ้ยเจ็บอยู่เนี่ย
บอลสับไป
เฮ้ยเจ็บอยู่เนี่ย
ไอ้บอลสับ
สวย
ทะลุมาหน่อยทะลุมาหน่อย
เล่นหมดก่อน
มาเล่นหน่อยมาเล่นหน่อยไป
ตายตาย
อุ้ย
เกือบแล้วไอ้เกล
น้องตูจัดให้เลยตอนนี้
ให้ดูไว้อุ้มเพื่อนไปชุบดิ
เปรมตายปะวะเปรมตายเปรมตายอุ้มเปรมมา
มีปืนไหมมีปืนไหมขอปืนคนหนึ่ง
ยิงยิง
อุ้ย
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย
ชุบชุบทองชุบ
ระวัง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  มีคนช่วยแซมยังไอ้ช่วย
ทองชุบพี่ให้พี่บางให้ครับ
พี่ชุบเยอะชุบเยอะ
พี่เกิดครับพี่เกิด
ชุบอีก
ไหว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 
ทองพี่บางครับแต่ทอง
มึงทะลุได้ไหมมึงทะลุได้ไหมมึงทะลุหน่อย
ชุบอีกชุบอีก
เน้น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 ชุบเพื่อน
สู้ตายสู้ตาย
ย่ากูรู้ไอ้ดี
เอาไซสนะ อย่านกอย่า
วางไว้
ไปลูกไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชุบเพื่อนก่อนไปตีลง
ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย
ตอนนี้พี่ดิ
ชุบหน่อย
เข้ามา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 ก่อน
ชุบไปหมดชุบไปหมด
ชุบก่อนมึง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 ไหวมึง reset ไหวไหม
ไอชุบเลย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 
ไม่มีดีหมดลืมมา
ทองชุบทองชุบ
เอดีทั้งหมดด้วย
ค่อยๆเกินค่อยๆเกินไปค่อยๆเกินไปเขายังไม่ได้เก็บ
ไอ้พอนยิงกูเม็ดหนึ่งได้ปะ
เออชุบไปเพื่อนไม่มีใครชุบเลยชุบเลย
พี่เปตายข้างบนนะ
เออ
พี่โทเกิดครับพี่โท
หลีเพื่อนชูเพื่อนให้หมดชูเพื่อนก่อนเล่นทีละคน
ชุบเลย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ใจเย็นท้อง
เล่นง่ายๆไม่ต้องเล่นยากเลยตรงประตูบ้านห่างอีก
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
มันไม่ชุบเลย
น้อง
เคหมดก่อนเคหมดก่อน
เคลียร์ข้างในข้างในหน่อยเคลียร์ข้างในหน่อยเคลียร์ข้างในเครื่องใน
โทษน้อง
เห็นดิ ไป
ฉันกำลังจะพาเธอลอง
ตายตาย ขี่ขาเสียเลย
โอ๊ตลุงนี้พี่ตัวนึง บุ๊กก็ได้ ดูไม่ออกชุดเขาด้วยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บายบาย
เรียกเลยครับ
เล่นทีละคนทีละคนทีละคน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยิงไม้แล้วปะ
ทีละคน
หน้าหลังก็ได้ไม้อะหน้าหลังเปล่า
ตรงนี้คนนึงครับพี่ตรงนี้คนนึง
ให้ไม่ต้องยิงทองแต่ถ้าเขาเข้าใกล้เพื่อน
เดี๋ยวต้องเก็บค่ายหมดก่อน เคลียร์เลยเคลียร์บ้าน ต่างทาง
เฮ้ยตรงนั้นสองคนนะตรงหน้าตู้อ่ะ
ผู้หญิงกันด้วยใช่ไหมคะผู้หญิงด้วยไหมพี่
เฮ้ยพี่นุ๊กอันนี้คือ
เขายิงให้โทษค่ะ อ่ะพี่
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ตัว
บักหรือเปล่าคะพี่ตรงนี้คน
โอ้โหตัวบักปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวบ้าตัวบ้าตัวบ้าครับ
ตัวบักตัวบักตัวบัก
ไม่เป็นไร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 
ตายตายตาย
หมดหมดหมด
สวย
เดี๋ยวขอเก็บดีกันขอเก็บได้ไหม
เก็บเลยเก็บเลย
เอ๊ะ
ต้องหามุมเพื่อน
ลา ต้องไม่ได้เจอลา
ไปดูหน้าบ้านหน่อยเผื่อเขา reset ให้
ได้ครับ
ไม่ต้องเยอะ
เดี๋ยวทองมาเช็คให้
เราเอาเข้าประตูบ้าน
เดี๋ยวเฝ้าให้
พี่เจอปะนี่เหลือ
ไม่เจอน้อง
มึงเจอปะเพื่อนเลิฟเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวละพี่
กดเลยกดเลยกดเลย
อ้าวหายไปไหนวะโอ้ยหาอย่ามองหายากนะ
หนังชีวิตชัด
เห็นมั้ยเห็นปะ
ไม่เห็นว่ามันบั๊กเหรอ
มันเก็บไม่ได้หรอพี่
อย่านั่ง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 เฮ้ยทุกคนมาเก็บดิ
ใครเก็บเลย
พี่โตพี่ไอ้ดอกบ้านเนี่ยมัน
ไม่ใครเก็บได้เก็บดิ
ใช่ป่ะตอนตาย
ไม่หามุมเก็บเลยเพื่อน
ผมกดได้แล้วพี่ผมกด
อันนี้ไอ้กดเลยกดเลย
กดแล้วกดแล้ว
เฮ้ยไอเปตีนอนตายอยู่ไม่มีใครเห็น
โอ้โหนึกว่าหลอดค้างคุณหลอดโคตรช้า
ไม่เก็บไปแค่คนเดียวนี่
สรุป airdrop บ้านพูดตอนสรุปได้ถูกป่ะเหมือน airdrop
ได้คือ airdrop ประเทศ
มันคือกิจกรรม
ได้เล่นพูดได้พูดได้พูดได้
เลขอะไรกี่เปอร์เกิน
เฮ้ยพี่ผมไปแล้วนะ
ไอ้น้อง
ไอเบลปะ
ไม่เอากูสักบาทก็ว่ายุ่งหัว
พี่นุ๊กพี่
คุณ
พี่นุ้ยยินปะ
เออ
ถ้าเกิดพี่ไม่ได้เชิญเดี๋ยวเมลยืมรถขายยานนะพี่ถ้าเกิดแบบวางแล้ว
เออได้ดิ
ได้
เอาไปเลยไปเลย
อันนี้เดี๋ยวหมอเขาจะมาชุบปะไม่วะ
พี่
น่าจะแต่เอาศพคนที่เขาแบบอยู่ตามพุ่มให้ก็ได้
ไว้หน้าบ้านก็ได้นะ
ไปรวมเลยรวมส่งให้หน้าบ้านไปพี่
อุ้มไปหน้าบ้านใช่ไหม
เอาหน้าบ้านไป
พี่โทรเปล่าอะไรพี่
ถ่ายรูปของเขาเลยน้อง
ได้ได้
แกเข้ากลุ่มเฟซแล้วใช่ปะ
เข้าแล้วพี่
ทำไมโทนี่เก็บไม่ได้เหรอ
ไม่เก็บแล้วกายเก็บแล้ว
ก็ได้บอกโทนี่บอกจะขอเก็บไม่ใช่เหรอ
โอ้หนูหามุมไม่เจอปะไม่มีให้กดอีอ่ะหามุมอยู่มันได้บุกกันรอบสุดท้ายกันลูกมาเลยบุกช้า
ไม่ตรงอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูเห็นมึงแบบเดินแบบชิวแหละกูเห็นมึงเดินชิวแหละ
ชิวอะไรอ่ะไม่ชิวเลยอ่ะเมื่อกี้
เดินตัวเซตัวอะไรต่ออะไร
ไอ้บ้าแต่กูเห็นอยู่นะกูเห็นอยู่นะที่มึงขอปืนแล้วภาพมึงตัดอ่ะ
เออ
กูกำลังจะยิงให้มึงเลย
ไอ้เหี้ยทองแหละไอ้เหี้ยเต็มหัว
ตัดเลยเหี้ย
ไอเราไม่ตั้งใจกะว่าจะหมุนไปฝั่งนู้นโดนพี่
ได้ BG เข้ามาตัวนึงเห็นปะเนี่ยเขาล็อกบ้านแล้วน่ะมึงเห็นข้างในปะ
เฮ้ยพี่ ในบ้านมีตัวค่ะพี่
ฮัลโหลข้างในอ่ะ
พี่ข้างในเป็นคนหนึ่ง
ในบ้านมีตัวนึง นี่ค่ะพี่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มาเปิดประตู
เปิดประตูให้หน่อยครับเปิดประตูให้หน่อย
แล้วนู่นน่ะคืออะไรผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ตัวบักตัวบัก
คนนั้นเขาบักครับเขาบัก
ตัวบ้าคนนั้นตัวบ้านี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อุ้มศพไปหน่อยดิอุ้มศพไปหน้าบ้านหน่อยที
อุ้มไปหน่อยอุ้มไปขวาหน่อยอุ้มหลังหลบรถไปขวาหน้าบ้านหน่อย
ตรงลงรถอีกอ่ะเอาไปนั่นดิ
ต้องมังหาจุดยากจังวะ
เลยว่ะตัวนี้
ออกก็ได้เพื่อนออก
ปั๊บไอ้เหี้ยไป reset เพื่อนชุบอยู่ข้างหน้ารั่ว
ได้หรอวะได้ไปป่ะน้อง
ไปบ้านกายถ่ายรูปไปปะ
ได้ไปป่ะ
ถ่ายไว้พี่ถ่ายไว้เดี๋ยวผมส่งไปในกลุ่ม
ลองกูเลย
ไปกลับ
กลับมูฟสุดยอดครับ
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
perfect
มาแบบพระเอกอะมาเห็นเพื่อนนอนอยู่เต็มเลยอะมาถึงอะ
ไอ้เหี้ยเปลืองของชิบหาย
เห็นพี่เป้ขับ GTB มาเฮียเพื่อน
ไม่มันต้องเซ็ตของ
ได้ยังคะ
ว่า
ช็อต reset อะ
ว่า
ฮัลโหลพี่ผมออกไม่ได้อ่ะ
อยู่ไหนอ่ะเปิด
บ้านเนี่ยตรงประตูรถอ่ะ
ออกได้ปะ
ไม่ได้
นี่มึงขึ้นรถกูมามึงขึ้นรถกูมามึงขึ้นรถกูมา มึงขึ้นรถกูมา
เออ
ไม่ใช่บั๊กหรอกเพราะว่าเราระเบิดประตูไปแล้ว
ได้
เราประตูมันระเบิดแล้ว
ไม่เป็นไรครับบีจีได้แล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กลับบ้านไปส่งบ้าน
เชี่ยโคตรมันเลยอ่ะเกีย
มันก็จริงเฮียเปลืองของชิบหายเลย
เออ
เนี่ยพี่ความสนุกมันก็แบบนี้แหละ
กระเด้งเป็นปั๊มกระเด้ง
มันต้องเซ็ตต้องเซ็ตของไว้พี่มันถ้าจะเล่นบ้านอ่ะ
ติดนิสัยเทนนิ่งได้ปั๊ม
โอ้ยไอ้เหี้ยอย่างเกลือเลยไอ้เหี้ยกาย
มันอยู่ที่กล่องพี่ไม่ได้อยู่ที่ผม
อ๋อ
ตอนแรกมึงหูทำไม
เนี่ย
มึงคิดว่าดีแล้วเหรอ
โอเปียมไอสัตว์
โนไอเบไม่มีเศษเพชรให้มึงด้วยอ่ะ
แทบช็อกเลยเจอสภาพมึงจะเก็บได้กายวันหลังอ่ะขอละ
คิดว่ากระสุนเว้ยได้กระสุนแค่นั้นแหละ
ผมกล้าพูดเลยถ้าพี่เป็นคนเก็บของก็เหมือนเดิม
มันซูม
ไม่มีสุ่มมันไม่มีสุ่มมันอยู่ที่กล่อง
เนี่ยเถียงเนี่ย เถียงเนี่ยได้ไม่ดีแล้วเถียงเนี่ยเป็นเงี้ย
พี่โดดลงไปเลยพี่นุก พี่กดโดดลงไปเลยพี่ทางยังขัดเลยพี่โดดลงไปเลย
รถหรือโดนวะคันหน้า ไฟสวยเหมือนกันนะไฟหลัง
ถ้ามันเปิดบิกบินได้ฮาเลย แบบก็จัด